<laughs> ไปเลย เหยียบเลย ไปบ้านนี้ อ่าไถมาเลยพู อ่า ไปขี่ขึ้นเฮือนเลย ไปเลยบ้านนี้ไปเลย
ขออนุญาตบาดคำพี่น้องไปซีมึงก่อนเจียเมืองหลวง
เอาแล้วนะ ชิมดู
เชียวเมืองหลวง
อืม
โดย
ทะลวงไส้
อืม
ไปเอา ไปเอาอันนั้นนั่นน้ำมาให้เพิ่นกินแหน่
ด้วย
ใส่ซีอิ๊วเลย
อืมโดย
อืม
มันเป็น
มันเป็นอะไรก็
สมุนไพร
เออ
คือตำหัวจีไข่เนี่ย
แม่นบ่
หัวสิงไข่หัวข่าแล้วก็ใบขี้หูด
เฮ็ด
อืม
ผักกระเทียม
ลองเด้อพี่น้องเด้อ
มันมา มันก็
เออ
มันนี่
ขอขอบมุกขอบใจหลายบุญค้ำบุญชู
พ่อแม่ผู้ฝากรถมาให้ก็ได้ให้
อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่าเด้อสิส
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นเว้าทีละคนเว้าทีละคน
า
อ่าเพียงเล่นมาเลยเต้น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 มาเลยโอ้ โอ้สบายด
สบายดีสบายดี
ี โดยพี่น้องเอ้ย
พอเตียงไปใส่มาบ่เห็นหน้าแต่โดนเลย
บ่
โดย
กินฮอดข่อยบ่
ลูกคิดฮอดโดย
ว้าว ตายบ้านี่เฮ็ดได้กินฮอดแฮงบ่ดูล่ะ
โดย
อ
พอืเตียงบ่ได้มาหลายทิศละ
ม บ่
โดย
ข่อยไปหาอย่างหนึงมาให้เจ้า
เลย
เอ๊ยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม
จนดีใจดีใจ
จนดีใจ
โดยโดดโดดเต้นโดดดีดงอยู่
โดดดิดงโดดดิดงเลย เออ ว่าไปแต่นายแท้โดดดิดงเลย
เห็นพ่อมาจน ว่า พ่อพ่อเตียงมา
บ่
โดย
ปะโตจะคิดจะจะว่าสิแม่นของเจ้าอยู่บ่นี่หลังรถน่ะ
ยังบ่ฮู้ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้ รุ่นกันแม่นบ่
โดย
โอ้ยมามามาเบิ่งฉันพี่น้องเอ้ยเอ้ยเต็ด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  อ้าวพี่น้องเอ้ยมาฮอดจอดถึงเรียบร้อยแล้วบัดนี้ กราบสบายดีและสวัสดีบัดจุกคู่ทุกคนอ่ะตากล้องพี่น้องเอ้ย อ่า ท่านได้เปิดบ่ อ๋อ
สบายดี
อ้าวพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบัดจุกคู่ทุกคน
สบายดี
ลืมเปิดมงเปิดไมค์อีกแล้วสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ อ่า คิดฮอดข่อยบ่
โดย
มาก่อนได้สวัสดี นี่มาเออพี่น้องเอ้ย บ่ได้บ่ได้เห็นตะหึงบ่ได้มาหาเราตะหึงล่ะ อืม อ่ากินข้าวแล้วมื้อนี้
กินกินแล้ว
ได้หยังกิน ฮะ
กินกับ
สบายเด้อพี่น้องเด้อ
กับปนั้นปลาเค็ม
ปลาเค็ม
เข้ม
โดยทอดกิน
บ่บ่แต่ อ๋อปลาเค็มมาใช่นะ
หญ้าขน้อยซื้อเอา
บ่
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยจะไปอยู่อยู่บ่บางพุ่น
อยากไปอยู่
อยากไปอยู่
โดย
อ่าอดเอาเด้อจังหน่อยเด้อ
โดย
จังหน่อยพอเฮ็ดกระตงกระตุกให้แล้วสิพาย้ายไป
โดย
อ่าพี่น้องอาบน้ำแล้วเบิ่งนี่เนาะเกลี้ยงกล้วยไว้แล้วพี่น้องเอ้ย คิดว่าสิแม่นอยู่บ่ของเจ้าน่ะ
ยังบ่มั่นใจ
ยังบ่ฮู้
ยังบ่มั่นใจ
โดย
จักเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
คิดสมมุติว่าคิดว่าของเจ้านี่จักเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อุ้ยคือว่าร้อย <laughs> อ่ามันสามคันผู้ใดแต่ว่าข่อยซื้อไปให้คนอื่นบ่จ๊ะ
อืม
โดย
คิดคิดเบิ่งดูมันแม่นอยู่บ่ของเจ้ามัน สมมุติว่าให้ให้เจ้าเลือกอันนี้เอาสมมุติว่าให้ให้เจ้าเลือกเจ้าสิเลือกคันใด
เออ
ให้เอื้อยเลือกก่อน
เลือกอันนะ
คันนั้น
โดย
เบิ่งน้องได้ใช่
สีชมพู
เลือกอันนี้
เด็กคันนี้
โดย
อ๋อขี่เป็นบ่จะขี่เป็นบ่อืมมักอยู่บ่นี่นะ
หมัก
หึ
หมัก
จะเคยได้ขี่บ่แบบนี้
บ่เคย
บ่เคยจะเทื่อเลย
โดย
เออแล้วสิขี่เป็นซั่นล่ะ
เป็น
เป็น
โดย
เอาคือขี่เป็น
ขน้อยเคยขี่กับหมู่
อ๋อก็ขี่นำหมู่
โดย
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอึ๊บโอ้ยเบิ่งกันเด้อแม่นอยู่บ่ของเจ้านี่มันสามคันพุ่นเด้นี่นะอ่าเบิ่งก่อนอึ๊บเอ้า
งับเอา
ละ
มา
อ่า
อืม
อ่าลองมึงดูลองมึงดู
เอาแม่นบ่หืม
ฮะได้บ่อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพอถ้าไปพมเบื่อเอาลงเอายับเอาไปก่อน
บอกกันละ
ลองมันก่อน
เออ
เจ้าน่ะมักตัวนี้แม่นบ่
โดย
อ่าเอาสัตว์เอ้า
อืมมา
ลองดูดีใจบ่ดีใจบ่
ดีใจ
เนี่ยผู้ผู้เดียวเดียวบนกล้องดูอ่าขอบใจเพิ่นเด้อผู้ผู้ชื่อให้
ขอบใจ
เออแม่นอยู่บ่ของเจ้าแม่นบ่คิดว่าคิดว่าแม่นอยู่บ่แม่น
แม่ โดย
อืมเอาลองเบิ่งดูแต่ขี่เป็นแล้วสิเอาให้ขี่บ่เป็นแล้วค่อยสิเอาเมื่อ
ขี่เป็น
อ่าพี่พี่ฟังนี่ละฟัง
โอ้มีสองข้างบ่
มีสองข้างเลยเห็นบ่
ข้างใดพี่ข้างพี่
ฟังฟังนั่นละเออเออ
มันเอาลง
เออเอามาทางหน้าตักบาทหนึ่งด้านเลย
มัน นั่น
หืมเอาขาตั้งขึ้นกันบ่ได้ไอ้บาทนี่
แล้วกัน
อ่าเดี๋ยวสิได้ไปได้ไปสบาทนี่เออ
น่ะพอดียังไงเห็นได้
อืมเอาลองดูไปพุ่นลองเบิ่ง ฮ่าเสียงหัว <laughs> ไปเลยเหยียบเลยไปบาทนี้
โอ้
ว้าโธ่
จวดจัดจวดจัด
อ่า คักขนาดเลยโอ้ว้าโธ่เอา
เย้
เอา
พอแล้วกลับมาไปแล้วไปเลยได้น่ะโอ้ยสบายดีตู้สบายดีโดยโดยโดย
เอ
อ่า <laughs> โดยป้าพูดมามามา อ่าเก็บมาแล้วนั่นก็จะไปมัดแนวมัด
ให้เพิ่นกินปลาเถาผักคอย
มัด
อืม
เด่นจะได้ดีได้นะ
ได้
โอเค
อ่า
มันลอยๆ
คักบ่
โดย
เออ
อืม
พี่น้องเอ้ย
ขี่มาขี่มาเออเบิ่งเด้อรถไถเพิ่นมาแล้วเด้อ
อ่า รถไถมาเลยพู
อืม
อ่า ไปขี่ขึ้นเฮือนเลย
อืมมา
ไปเลยบ้านนี้ขี่ไปเลย
ไปเลย
เอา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 
เออไปขึ้นเฮือนเจ้าพุ่น
เฮ้ยขี่ได้บ่เอ้า
จูงเอาเด้อเฮา
อ่าจูงเอาก็ได้จูงเอาก็ได้อีละเออ
ย่านลมลมใส่หัว
โอเคโอเค โอ้ยเอาประตูถือเอาไปให้ลานน้อย
ยำยำ
จัมโบ้
โบ
อืม
กินแล้วโอ้โห
เอาแต่สิว่าเนาะเจ้าเนาะ โอ้
อ้าวพากันหัวขวัญ
เอา
ปู่ดิ
ถือเอา
งานนั่นไหน
อ่า
แล้ว
ไป พี่น้องเลย อึ๊บ
เบรกนะอันนี้ เบรกเบรกกินกู เบรกหลังกินเบรกหลัง
ฮะ โอ้
ไปขี่ของเพื่อนคุณ คุณ
ป้าป้า
เปิดไป ไป
กินน้ำเพิ่นแต่ว่า
อ่าโธ่ มาจอดใกล้กันพี่เลยเฮ้ย
อืมไม่อยู่ไกลกันแท้
อ่า
คนก็จอดพุ่นละ
งามขนาดเลย
ได้บ่ นี่จะต้องตีตัวนี้ขึ้นนี่
เตะตักมาลด
เออเออลันเด้อมาลันขึ้นมา
แม่น
อืม
ดันลันดาตีนเด้อไปน้ำ
ลันแล้ว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เด้อขอสิบอกเด้อ
เออกินลันแล้วก็อยู่ไป
แหม
นะ นั่นแหละ อืม
อึ๊บ
แจ่ม
อยากยกล้อโอ้ย อ่าดูเจ้าสิเฮ็ดหยังกินอันนี้
สบายดีตำเจว
ตำเจียวเฮ็ดหยังอันนี้
ตำแจ่ว
ตำเจวอันเห็ดใส่มองปันเขา
อืม
เอาสบายดีเพื่อนเราไม่ระบาดค่ะ
โด
สบายดี
โอ้ย
ย สบายดีแล้ว อ้าวขอชื่อปิ้ง
เจวเจวเจวเมืองหลวง
เออ
เจียวเมืองหลวง
โดย
เลย
บ้า
เฮ็ดอยู่มืดมือได้อมันนี่หานี่
อืม
แน่แท้เจียวมึงดวงบัน
ป
ซีหมูด้วยล่ะ
ซีมึง
ะ
ข้าวเหนียวตุ้ยใส่สิครับ
มา
ตุ้ยตุ้ยมึงดูเลยซีซีมึงดูล่ะ
มามามาแต่เมืองหลวงพู
โดยเมื่ออยู่ลาวแหละแต่ว่าสูตรเมืองหลวง
สูตรเมืองดวง
อืม
โดย
อ่าตัว
มันยังใช่ยังอันนี่นะ
มันเผ็ดได้หรอ
ใช่อย่างนี้นะ
อันหัวจิงไข่หัว
หนังเข้มบ่นี่
โดย
เอ้อ
เมื่อ
ข้าวเหนียวดอดเดี๋ยวนี้
มีหดหนังเข้ม
ใส่น้ำเค็มเขียบหมูแน่
อื ม
ผักกะดีนี่
อืม
จะแจงมึงดูล่ะ
ใส่ขี้หมูนั่นนะ
กินหอมมุยมุย
หอม
จะแจงมึงดูล่ะ
หอม
หอม
คันคัน
กรุบกรุบ
หอมมุยอีกเลย
คันว่าคันว่าอร่อยเลยสิผัก
อ่ะอ่ะลูกอ่ะ
สิผักสิผักจังน้อยสนอก
ใจใจ
โอ้ยบ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเพราะว่า
เอาล่ะเอา
โดย
ทางเฮานี่บ่ค่อยเป็นโรคเป็นกระเพาะ
โอ้
และพวกกระบักพริกนี่บ่ค่อยปานใดนะ
โดย
เฮากินหยังแต่ละอย่างก็บ่ได้ใช้พริกใช้หยังดอก
อืมแต่ก็บ่
แต่ว่าแต่ว่าแซ่บได้
บ่ได้เผ็ดปานใดแล้ววะ
บ่ใส่น้ำ
อืม
เอ
ซีอิ๊วบ่เผ็ดปานใด
อืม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 
า
ซีมึงดูล่ะ
อืม
อืม ชิมมันกินกับข้าวเนาะ
เนาะต้องกับข้าวเด้ตุ้ยว่าข้าวเหนียว
อื ม
เอาเอาบ่ก่อนเขา
โอ้
เอาเขามาให้ซีมไปเอาไปหลอดเอาติ๊บติ๊บเขาโลด
โอ้ยเนาะ
มาให้เพิ่นซีม
เออเจ้าเพิ่งดวงใช่บ่แม่ตุ
ซีมเบิ่ง โดย
เออ
<laughs> เห็นกินของเมืองหลวงเลยเห็ดสูตรลงเมืองหลวงลองเบิ่งหั่นนะ
อ่า
อื
บ่
ม
เบิดมือได้เห็ดมันปิ้ง
ปาโต
มีแต่เห็ดของแห้งๆสุกๆหมดตำ
อืม อืม
อืม
ตอนอยากขน่อยตำนางมาเด่นออกพากันกิน
บ่
โดย
น้ำพุ่งหนังพุ่งออกก็มี
น้ำ น้ำพง
โดย
ตาย
หนังดิน
เก็บกิน
<laughs> หนังเด้ง
อยากเก็บใส่ถ้วยให้กิน
แต่ย่านแท้ อืม
อ่ะที่นี่ที่ล่ะเอามาพี่ เด้อ่ะชิมดู
อืม ใช้มาเบิ่งดู อืม มาบ่ตูน
ได้พอแล้วนะ
ชิมมึง
อืม
ขออนุญาตบาดคำพี่น้องไปซีมึงก่อนเจียเมืองหลวง
เอาแล้วนะชิมมึงดู
เชียวเมืองหลวง
อืม
โดย
ทะลวงไส้
อืม
<laughs> ไปเอา ไปเอาอันนั้นนั่นน้ำมาให้เพิ่นกินแหน่
ด้วย
ใส่ซีอิ๊วแล้วบ่เผ็ดปานใด เป็นไง
เป็ดคือเก่า
เผ็ดคือ
คือเก่า
หมักพริกเนาะ
เก่า
แซ่บอยู่ มันคือ
จบจบ จบแค่ทั้งนึงอ่ะ
อืมโดย
อืม
มันเป็น
มันเป็นอะไรก็
สมุนไพร
เออ
คือตำหัวจีไข่เนี่ย
แม่นบ่
หัวสิงไข่หัวข่าแล้วก็ใบขี้หูด
เฮ็ด
อืม
ผักกระเทียม
ลองเด้อพี่น้องเด้อ
มันมา เอาอีกอ่ะ จะกระเซบเนาะ
อืม
หากะแล้วนะแล้วคือว่าแล้วเลย
ก็คักอยู่เลยเนาะ
เห็นแล้วบ้าน เจ้าคนผู้นั่งชงดำหันก็เพิ่นซีมซีมรู้ตัวเองว่ะ
อืม
หอม อ่า ข่าเนาะ หัวจังไค
ข้าหัวจีไข่
โดย
หอมพี่น้องเลยโอ้แซ่บอยู่เด้
อื ม
ที่ก็ไปเฮียนตำน้ำหมูแหละจังเฮ็ด
จะหิวข้าวยัง
บ่แซ่บบ่ดิ
ไม่มา
อืมเจาะหยัง
อืม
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 ไปเฮียนตำเฮียนตำน้ำหมูแหละ
หอมแซ่บก็แซ่บว่าแซ่บเป็นสิ
อื ม
สิตัวหยัง อืม
บ่ดอก
อืม
เรียกคนผู้นั่งคนใช้เลยตำ
เบิ่งคือคำใหญ่ครับ
ใหญ่ก็ใหญ่กว่าเขาใหญ่เลย
หิวข้าวยัง เบิ่งดูน้องเมฆกินอยู่บ่เบิ่ง
ลองดูลองดูหึด้วย
อืม
เนาะตกใจ
อืม
โอ้ยตายเนาะ
อ
นั่งไปเลย
อาซีมึงบอกซีมดูบอก
ืม
อืมลองเนาะ
ตากล้องตากล้องตากล้อง
อืม
ลองมึงดู
อืมลองเลยว่าไอ้ตัว
เองก็ไป ตำเฮียนตำน้ำกระเจ้าหั่นแหละ
อืม
ฮะลองมึง อืม
เฮียนนำมันตำน้ำกระเจ้าแล้วกระเจ้าเห็ดนั่นใส่อันนี้
อืม
จือไว้
เผ็ดผดมาจังเนาะ
อื ม
เผ็ดเผ็ดแห้งเลยใส่บุกบุกมัน
แต่ว่าเผ็ด
แล้วก็ใส่น้ำปลาใส่ซีอิ๊วบ่ได้ใส่ปลาแดก
อืม
ตะกี้ก็ตำใส่ปลาแดก
เครื่องหลายเนาะ
เครื่อง
หอม
สมุนไพรหลาย อืมไอ้คำหนึ่งเอา
โอ้หัวเตียงหัวเตียงเพชร
เผ็ดแล้ว
เผ็ดแต่ค่อยเผ็ด
เอาตัว
ได้นี่จอกน้ำ
เออจะปากคนกินเองอยู่ดอก
อืม
อืม
หวับ หวานรวม
แล้วจะหนาแดง
เอาอีกจาน ฮะ
มันเผ็ด
โอ้ตี
ก็บอกแล้วมันเผ็ดไปอยู่ แซ่บอยู่แต่มันเผ็ด
แม่น
จะหนาเลยพิเศษแล้วบ่ใส่เผ็ดหลาย
อืม
อืม
อันนี้พริกหลาย
อันนี้
นอนเนาะ
ไพ่ไพ่ไพ่โบกสูตรมาตุ
ไปเบิ่งแบบเขาเจ้าคนคนรวยเห็ดนะนะ
โดย
เจียวคุณรวยบ่นี่นะ
เจ้าคนรวยเห็ดเบิ่งเขาเห็ดนะใส่นั่น
ว้า
เอาเราบอกว่าไปเบิ่งคนรวยเฮ็ด
บ่บ่มีแต่
เนาะ
อย่าจิ้มกัน
นางอาซีนแห้ง
อื
กับอันปลาแดกปลาแดกตอนใหญ่ฮะเด้
ม
อ่าอ่า
อ่าบ่มีแต่ตอนนั้น
อืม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 
จะไปเบิ่งเขาตำ ไปเบิ่งเขาเห็ดอันนั้นเห็ดอันนี้ใส่หั่นนะ
อื ม
จะจื้อไว้บัดมาเห็ดเอง
คนจนก็ได้กินบัน
คนจนคือเฮาก็ได้กิน
คนจนมีสิทธิ์บ่ครับ
พวกอัน
คนจนละมีสิทธิ์ไหมครับ
โย
แต่เอาเลยจะใส่ทงยางผัก
อืมขอขออนุญาตขออนุญาต
ว่าแต่ว่า
มันเผ็ด
จิบแบบบ่ต้องเอาได้ก็ได้แบบจ้ำในนี้หน่อยนะได้อยู่พี่น้องไงเนาะ แต่อันนี้เฮาฝัดตุ้ยเอาบ่ายอารมณ์นะ
อื
ไปเลยแหละ
ม
อ่าคำว่าผู้ใดแบบมักแบบว่าเผ็ดๆแน่หน่อยนึงนี่
บ่ได้ บ่ได้ว่าหยังไดขโม ขโมตีเลยบ่ได้ว่าหยังแค่ใส่ไปเลยทงยางก็ได้
อ่าเหมาะผู้ดีแต่ว่า บ่ต้องเอาได้พี่น้องไง
แซ่บ
แบบจำได้จำนึงนี่มันพอรสนี่ อืมเต็มคำเป่าคือเก่า
ทงยางแต่มันอยู่พุ่น
หิวเนี่ย
ไหน
พากินข้าวหรือเปล่ามื้อนี้
ใช่เหรอ
ฮะ
อืม
ฮะ
ห้องซื่อซื่อบ่ได้กินข้าว
ห้องไว้ บ่เรื่องเรื่องคอยนอนตาจนรับ
คอย นอนถ่ายยังคอยบอกว่าพาน้องไปกินข้าวเด้อเด้อ
เอาถามตอนนั้นก็ว่าบ่ให้ก็ว่าบ่อยาก
อ่า
อืมตอนออกมามันจักโมงแล้วจ้ะวะ
เดี๋ยวแต่เจ้า
อืมน่าหรอกวัดเอาจากกินด้วย
คอยกินไม่ได้หักแซ่บอยู่
แต่แต่ว่ามัน
อืม
มันอยากเผ็ดอย่างนึงคือว่าเนี่ยพี่น้อง
ใส่บักพริกหลายโพด
แม่น ด้วยจำเจียวคำบ่เผ็ดมันมันพริกเท่านั้นแหละ
ใส่เกี๊ยวหมูหน่อยนึง ใส่ทงนี่แหละหักร้านกินน้ำเกี๊ยวหมูก็ได้
อื
บ่เฮาอันเฮาตุ้ยข้าคกนี่มันบ่บูดบ่บ่
ม
บ่บ่เป็นหยังดอกมีแต่
นั่นบ่ บ่เป็นหยังบ่
เนาะ
ของแห้ง
ตุ้ยเงาเนาะ
มีแต่ของมีแต่ของแห้ง
นะจังว่าพอแบ่งออกมาอยู่
อืม
อืม
แซ่บ แจ่วคนรวย
โจร
จนเคยกินบัด
เจ้าคนรวยคนจนเห็ด
คนจนได้กินคือกัน
โอ้ย เบิ่งเขาเจ้าอะไรตำ จนได้ตำซอยเขาแหละ
จะเห็นได้ไหมตุ
ยังนะ
มันสิแบ่ง
แบ่ง
โอ้ย เอาพอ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  เอา เอาบ่ พอแล้วพอพอพอเอาเจ้าไว้กินแล้ววะอืม
ไปกินรถได้ไหมจุ้ย
อืม
เอาอีกบันนึงเอาอีกบันนึง
พอพอพอ อืม
หาตัว
เผ็ด
ใช้บัตรทงยางบันนี้รอด ยางกะทิมัดเด้บะ
บ่มัดก็ได้นะตุ
อะไร
ใส่ถุงให้ก็ได้ละ แซ่บ ถ้าเจ้ากินอยู่บ่
กิน
กินอยู่บ่อ่ะ
อืม
อืม
ขอบใจได้
เดี๋ยวอะไร
นี่น่ะ มะเขือนี่
เห็นเสียง
ยำกับ อืม อืมตะกล้อง
โอ้ยขอบใจ มาได้
โอ้ปิดไว้บานนี่
คักเลย
อืมคักคักคัก เดี๋ยวคนรวยคนจนกิน
แซ่บคือกัน
แซ่บคือเก่า
อืม
เขาทำเป็นตู้เป็นเห็นคนด้วยเฮ็ดแต่
อืม
แม่นแหละพวกอัน
ก็ได้เฮ็ดเฮ็ด
อื
อยู่
ตามเพิ่น
ม
พวกอยู่ที่รถเก่าตะกี้เด้
มาพี่ก็ได้เดี๋ยวว่าจะกินน้ำก่อนแป๊บนึง
<coughs> เสาเสาเฮือนอยู่นำเขาเจ้าเด้ห้องแถว
บ่
อืม
เขาเจ้าโดย
เพิ่นพาเฮ็ดก็เลยจำสูตรเพิ่นบัดนี้
โดย
อืม
เห็นเพิ่นเฮ็ดแต่ก็เบิ่งแล้วกัน
อืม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 
เพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าของเฮือนเจ้าของห้องเด้
อ่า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 
เลยเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดมัน
อืม
อืม ไปเฮ็ดแหนสู่ลูกสู่หลานจำมานี่โจห้างหับไปให้พ่อเฒ่าในซีมเพิ่นแซ่แตะเพิ่นเพิ่นย่างมากินนี่
เอา โดย อื ม
พี่น้องเพิ่นรถมาจุเพิ่นก็ย่างออก
โดย ไปเบิ่งนะบ่ค่ะ ข่อยเจาะน้ำให้เห็นนะบ่
ยัง
ยัง
ยังเลย
โดย
โดย
ป้า
<laughs> ยังบ่
<laughs> อยากไปอยู่แล้วบ่อยากไปอยู่แล้ว
โดย
อื
ถาม
ม
ไทยนั่น
ถามมันแล้ว
หามันแล้วก่อน
โดย
โดย
ตอนนี้มีแต่ ทั้งข่อยกับอ่า ลุงเฮิมสิสิพากันเฮ็ดอ่าเกะกระต๊อบให้ก่อน
โดย
พอได้อยู่น้ำมีแล้ว
โดย
แล้วข่อยสิเฮ็ดหัวให้พร้อม สิอ้อมหัวให้คักเลย
อันหัวตัวนั้นก็จะเอาบ่ดำมาจับ
บ่ฮู้แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดให้ใหม่เลย
โดย
อ่าแต่เพิ่นเพิ่นสิเอาก็เอาก็บ่แล้วแต่เพิ่นเนาะ แต่ว่าทางแม่ป้าเพิ่น ให้เฮาเฮ็ดให้ใหม่เลยเอาเสาปูนอย่างดีเลยอ้อมเบิดเลย
โดย
คักแล้วสิ
อืมอันนี้ก็ ซื้อรถถีบมาให้อีหละสองคน อ่าพี่น้องเอ้ยเป็นของเจ้าแหมยิ้มเป็นแป้น
<laughs>
มักบ่มักบ่มักบ่
มาก
เอองามบ่ล่ะถูกใจอยู่บ่สีก็ซื้อมาให้
งาม ถึกใจ
อืม
เห็นรถพอเตียงมาว่ะ
พี่น้อง
ย่างมา
อัน
บ่
นั่งอยู่โอ้ยขึ้นฮอดพอเตียง
พอเตียงมาว่ะ
อืม
เพิ่นว่าได้
อืม
อืม
ไปเห็นรถถีบบัดนี้หลังรถปะติ
เดี๋ยวเห็นเห็นรถ
โดย
อืมแล่นรถบ่
ถีบ
โดดดีดง
โย่
โดดดีดงอยู่
โดดดีลงด้วย
โดย
อื
หญ้าว่าอย่าโดดเละแล่นไปทางผมยังโดดอยู่
ม บ่ป้า
<laughs> ดีใจ
ไม่เฉียบก้นบ่แห้งแล้วไปโดดหลาย
<laughs>
<laughs> เนาะ อ่าโดดดิช่างกระโดดกระเดี่ยแท้ อืม เอามีแต่พังเบิ่งเดี๋ยวค่อยเฮ็ดตู้เฮ็ดหยังแล้วก็บ่โดนดอกเด้อบอกทั้ง
โดย
โดย
เจ้าของที่ของหยังเพิ่นแน่แต่ว่าน้ำในนี่เรียบร้อยหยุ่มเบิ่งแฮง
โดย โดย มีแต่อยากไปขอบแต่พอบ้านอีกแล้ว
แม่นแม่นกะแล้วจังว่ากัน
โดย โดย
ครอบทั้งพี่แล้วก็ไปแจ้งพุ่นอีกได
โดย
อ่าเพราะว่าต้องต้องได้แจ้งเขาแจ้งหยังข้างใน
ของเขามาอยู่นี่เขามาขอบเด้
แม่นต้องบอก
วันนี้เขาจะไปโลดก็ยัน
แม่นแม่น
เพิ่น
อืม มีหมู่อยู่ดอกอยู่พุ่นกะน้องปูปลาน้องน้ำใส อ่าอยู่น้ำกันพูอืมพี่น้องเอ้ย <laughs> เอามีแต่ฝากให้เจ้าขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจแม่ป้าเพิ่นแน่เด้ออยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นเด้อ อ่าเพิ่น
โดย
เอายกมือขอบมกขอบใจเด้อ
ที่ซื้อรถถีบมาให้เจ้ามื้อนี้
ขอขอบมุกขอบใจหลายบุญค้ำบุญชู
<coughs> พ่อแม่ผู้ฝากรถมาให้ก็ได้ให้
อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง
อืม
ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวยคือกว่าเก่าเด้อสิส
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
า
สา
เพิ่นเว้าทีละคนเว้าทีละคนเอาเอา
ให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่าเด้อ สาธุ
อืมเอาบักละ
ผู้มาให้นี่ก็ให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวย
เอาหมอโดย เว้าทีละคนเว้าทีละคน
เอาว่าบ่อยากเป็น
เออบ่ซำใดก็ซำนั่นแหละขอบมุกขอบใจให้อยู่ดีมีแฮงก็เว้าไป
อ่าขอบขอบใจอยู่ดีแห้ง
อันนี้มันดีๆนะลูกละ
มกขอบใจ มกขอบใจ
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเป็นคนไทย
คุณ
อ่าขอบ
แต่มึงว่าไทยเองคือว่าเป็นแต่ซะ
บ่
อืม
รายละเอียด
เป็น
ขอบคุณหลายๆเด้อขอบบุญขอบคุณแม่ป้า
ขอบมกขอบใจละลายเด้อพ่อแม่พ่อแม่คุณฝากรถมาให้นี่ว่าสิ
ให้แม่ตู้บอกก็ได้อ้าวเว้าตามแม่เฒ่า
ขอบมกขอบใจละลายเด้อให้บุญคำบุญชูให้ร่ำให้รวยเลย
อะไร ซัมซู
กว่านี้
นี่
คือรถชุลังมาให้ลูกให้หลานก็ได้ผู้เอามาให้ก็ขอให้บุญคำนำชูให้โชค ให้โชคให้มาสุขภาพเข้มแข็งคือพอเตียงนี่แหละทุกคนนี่แหละ
ให้โชคให้มาน
โดย อ่ามามื้อนี้มามอบมาให้กับบ่บ่เตียงบ่ตูน
โดย
บ่มีกเด้อตากล้อง
โดย
อืม
ขอขอบมกขอบใจละลาย
โดย
ให้มีให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อหมดทุก
เอา อ่าฟังข่อยสิเด้อข่อยก็สิเว้าให้เด้อ
คน โดย
สมมุติว่าเพิ่นเป็นคนไทยนี่แกว่าอ่าขอบคุณเด้อว่าไทยนี่ต้องขอบคุณ
โดย
แต่ว่าคนลาวเฮานี่ขอบใจ
ขอบใจ
โดย
แม่
อ่าขอบคุณเด้อแม่ป้า
เว้าไหม
เว้าตามนะบ่าวดู
ขอบคุณนะคุณป้า
ขอบคุณเด้อ
ขอบคุณเด้อแม่ป้า
อ่าที่ซื้อรถถีบให้หลาน
ที่ดูสิให้ร้าน
ความเจ็บจะช่วยได้ ดบมือหน่อยนะ
อืม
นมมือล่ะ
ความเจ็บจะช่วยได้
ความเจ็บจะ
ความเจ็บ
สู้ได้
ความขายยาสุมี
มันจะได้
เออ ขอให้แม่ป้าอยู่ดีมีแฮง
ขอให้แม่ป้าอยู่ดีมีแห้ง
อ่าแม่ป้าอ่าซอยหลานมาสำใด
คอยไหลกลับคืน
อ่าหาแม่ป้า
หาแม่ป้า
หาแม่ป้า
ร้อยเท่า
ร้อยเท่าพันเท่า
พันเท่า
เออให้เอาเอาง่ายๆก่อนเอาง่ายๆจำช้ำนี่ก่อนเด้อ เอาลองว่าดูเราจะลองว่าดู
เอาเพิ่น
ขอบคุณ
ขอบคุณ
อ่า
แม่ป้า
เดี๋ยวว่าขอบคุณ
ขอบคุณแม่ป้า
ที ที่ยังเมื่อกี้นี่ค่อยบอกเมื่อกี้ นั่นจอดด้วย
ที่ซื้อรถถีบ
ที่ซื้อรถถีบให้ร้าน
ขอให้
คอยไหลกลับคืนหาป้า
บ่แม่นขอ
คอยรับ
ขอให้แม่ป้า
เออคอยร่ำให้รวย
อืมอ่าให้ร่ำให้รวยความเจ็บจะช่วยได้ความไข้อยู่ชูมี
โดย
แม่ป้าให้หลานมาสำใดขอให้ไหลกลับคืน
คอยไหลกลับคืน
แม่สอนอยู่เพิ่นบ่เจอ
ว่าองดู หา
คอยไหลกลับคืน
หาแม่ป้า
หาแม่ป้า
แม่ป้า
ร้อยเท่าพันเท่า
ร้อยเท่าพันเท่า
สาธุ
สาธุ
เออเอาสั้นๆก่อนก็ได้ฉันจะว่ายาวแล้วเจ้าจำบ่ได้เอาประมาณนี้ก่อนเด้อ อืม เอาโอเคท่านพ่อกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดย
โดยโดยโดย
เพิ่นแม่กราบเพิ่นแม่กราบพ่อพัวมาให้แล้วแม่รับ
ไว้ที่
โดยโดยสาธุ
ขอบใจหลายๆเด้อ ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งครับ
<laughs> ดีใจป่ะ
ดีใจ
อ่าเซโย
ดีใจ
ใช่อยู่
ตบมือ <laughs> โอเคโอเค เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวก็ค่อยสิมาหับไปอยู่พุ่นเด้อ
โดย
โดย
อ่าบอกเจ้าของที่เพิ่นก่อนจักหน่อย
แปลว่า แปลว่าอันปุกกระต๊อบก่อนจังมา
แม่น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 ให้มัน
โดยเดี๋ยวก็กล้วยก็ก้อยก็กลหมดได้พวก
มันเรียบร้อยก่อนโดย
ก็ไม่เชิงไพ่ก็กลแล้วฟัง
โดยโดยโดย อ่ะ โดยไปไปกลับก่อนเด้อ
โดย
โดยสบายดี
บ๊ายบายเด้อลูกหลานเด้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่
โดย
โดย
อ่าไปพี่น้องเอ้ย ไปโอเคพ่อแม่พี่น้องบ่เตียงกับคอโตเดินทางกลับก่อนวันนี้ซื้อรถถีบ มามอบให้ทางอีหลาน้อยสองคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็ตื่นเต้นว่าซะเนาะที่น้ำขี่ไปแล้วจะออกคนโถคนทาง
โดย
ใหญ่เด้อ
โดยเขา
ระมัดระวังย่านรถย่านล่าง
เขาแคนขี่ขี่เขาทางแคน
อืม ขี่ค่อยไปเด้อ
โดย
ยันรถยันรางได้ไปก็ระวังอืม
รถยังหลายเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ย เอาแต่ว่าข่อยมาได้ได้มาแล้วก็เอาขนมเอาเงินไว้ให้อีหลาซื้อขนมกินก่อน อ่าเพราะว่าทาง อ่าแต่ว่ามื้อนี้บ่ต้องซื้อดอกบ่ได้ซื้อหลายมื้ออยู่ อ่าเอาอันนี้ของเอื้อย
ขอบใจ
เดี๋ยวอันนี้เอาของบักหลาเด้ออ่าไว้บัดไปซื้อข้าวต้มขนมแต่มื้อนี้มันหลายอยู่เราบ่ซื้อให้แต่บ่ต้องซื้อก็อย่า อ่าเอาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนต้องขอขอบบุญขอบคุณทั้งแม่ป้าใหญ่ใจดีที่ทางฝั่งไทยที่ซื้อรถมาให้หลานทั้งสองคนเนาะพี่น้องเนาะขอให้ความเจ็บเป็นจะได้ความไข่อย่าจะมีขอให้อยู่ดีมีแฮงบุญค้ำน้ำสู้บุญค้ำน้ำทรงแม่ป้าเพิ่นก็ซอยเหลือมาตลอด พี่น้องเอ้ยอ่าหลายปีแล้วแหละเนาะขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อสาธุเนาะพี่น้องเอ้ยไปไปก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยเออ